วัสดีครับ จากร้าน 999hobby.com นะครับ วันนี้มารีวิวเรื่องครีม ที่คนถามกันเยอะนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ G-Temple รหัส gt-01 อาจจะใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ทีนี้ตัวใหม่เลยไม่มี ไม่ได้แกะมาใช้ลอง แล้วก็ตัว TAMIYA ตัวรหัส 74123 หรือที่เขาเรียกว่าครีมเทพ แต่ครีมเทพมันจะมี2ตัว จะมีปากใหญ่กับปากเล็ก ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่คือเป็นปากเล็กนะครับ แล้วก็ gt-02 เป็นของ G Temple เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ Godhand ด้ามแดงครับ Godhand ด้ามฟ้า ตัวนี้ราคาต่างกันประมาณ1,000นะครับ 2ตัวนี้ ด้ามฟ้าจะแพงกว่าประมาณ1,000แล้วผมก็เตรียมของไว้สำหรับรีวิวแล้ว เป็นก้านเพจของแต่ละคนไปเลย ของแต่ละชิ้นไปเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก gt-01 ก่อนตัดแล้วนะครับ น่าจะชัดนะครับ ต่อไปเป็น tamiya นะครับ ครีมเทพ ผมพยายามนิ่งที่สุดจะได้เห็นชัดๆนะครับ ผมวางนะ tamiya ผ่านไปแล้วนะครับ ตัวต่อมาผมจะลอง gt-02 ของ G Temple ตัวนี้ก็ถือว่าใหม่ เพิ่งแกะกล่องเลยตัดแล้วนะครับ ค่อนข้างนุ่มพอสมควรความรู้สึกนะครับ ต่อไปนะครับ Godhand ด้ามแดง หรือที่ เขาเรียกกันGodhand Starter Edition นะครับ ตัวนี้เป็นตัวถูกของ Godhand ละ feel ในการถือก็รู้สึกดีมากนะครับ สมราคา จะลองแล้วนะครับ นี่นะฮะ จริงๆ Godhand เขาไม่ให้มาตัดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้รีวิวให้เห็นชัดๆเลย นะครับว่าเป็นยังไง สุดท้ายนะครับ ด้ามฟ้า เขาว่าที่สุดแล้วนะครับ ด้ามฟ้าเนี่ย ตัดให้ดูช้าๆนะครับ แทบไม่รู้สึกเลยว่าตัดอยู่นะครับ ลื่นมาก นี่นะฮะ เดี๋ยวผมวางนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูแต่ละตัวอีกทีนะครับ ว่าหัวมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ของ gt-01 นะครับ G Temple ครับ อันนี้ TAMIYA 74123 นะครับ หรือครีมเทพ อันนี้ G Temple GT-02 นะครับ Godhand ด้ามแดง Starter Edition Godhand ตัวสุดของ Godhand และด้ามฟ้า นี่ครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับ จาก 999hobby.com ครับ สวัสดีครับ